ครับผมร้อยตำรวจเอกวินัยรัตนจิตตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชนะครับได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ได้ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชก็ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่ดีๆดูแล้วก็เงียบเงียบเหงาๆไม่มีอะไรตื่นเต้นน่ะ เงียบมากเลยโอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยมอเตอร์ไซค์เห็นตำรวจเลยหนีเข้าซอยไปเลยครับเอาเฮ้ยจับจับจับมันมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเฮ้ยมันหนีเข้าไปในซอยนั้นทำไมเนี่ย จับเร็วจับเร็ว อ้าว งานงอกแล้วครับอุตส่าห์หนีตำรวจทั้งทีดันหนีเข้าซอยตันเสร็จแน่แกหนีไม่ดูตามมาตาเรือดันหนีเข้ามาในซอยตันมันหนีขนาดเนี้ยมันต้องมียาบ้าหรือมีอาวุธร้ายแรงแน่ๆเลยครับ ระวังนะครับ ตำรวจต้อนแล้วครับตำรวจต้อนเข้าไปจนมุมแล้วจะไม่จนมุมได้ยังไงอ่ะมันเป็นซอยตันนะดูดิมันทำผิดอะไรถึงได้หนีขนาดนี้เนี่ย
ทำไมน้องต้องหลบด้วยอะคะ
ผมไม่ใส่หมวกอ่ะพี่ผมไม่ใส่หมวกอ่ะพี่
หาที่แกหนีเจียนตายขนาดเนี้ยเพราะแกไม่ใส่หมวกกันน็อกโอ้โห ทำซะเป็นเรื่องใหญ่โตตำรวจได้วิ่งกันเกือบตายสุดท้ายก็แค่
ผมไม่ใส่หมวกอ่ะพี่ผมไม่ใส่หมวกอ่ะพี่
โอ้ และพอตำรวจค้นตัวก็ไม่เจออะไรผิดกฎหมายจริงๆด้วยครับแกจะหนีอะไรขนาดนี้วันเนี้ย
ผมไม่ใส่หมวกอ่ะพี่ผมไม่ใส่หมวกอ่ะพี่
รู้แล้ว โอ้ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ชายวัยรุ่นนะครับขับรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อกหนีการเรียกตรวจของเจ้าหน้าที่จราจรเข้าไปในซอยตันนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ไล่ติดตามเข้าไปสุดซอยเจอชายวัยรุ่นแอบอยู่ใต้พุ่มไม้ตรวจค้นตัว ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใดหนีการจับหมวกกันน็อกจริงๆนะครับ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวินัยรัตนจิตรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเรื่องหนีตำรวจเข้าซอยตัน